สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาดู Toyota Corolla Altis นะครับผมปี สองพันยี่สิบ เนาะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนี่นะครับผมตัวรถเป็นสีมาในสีของเอ่อสีบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงินหรือว่าเทาเงินเท่านั้นเองนะครับผมสวยๆเลยนะครับเรียงสันตัวรถถือว่าคมกริบเลยนะครับแลกเกอร์เงาๆนะบอกเลยนะครับ ด้านหน้านี่ไม่มีรอยสะเก็ดหินรอยขนแมวก็ไม่มีนะสวยๆนะฝากระโปรงหน้านะดูเหลี่ยมสันตัวรถนะคมกริบเลยนะ ด้านหน้าเราหล่อแบบนี้นะครับ ตามสไตล์ตัว สอง เอ่อ หนึ่งจุดหก จี อยู่แล้วนะครับผม หนึ่งจุดหก จี เนี่ยข้อดีของเขาคือประหยัดน้ำมันแล้วก็สมรรถนะเนี่ยสูงนะ เพราะว่าเครื่องใหญ่กว่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะ แค่ ร้อยซีซีเองนะครับ แค่ หนึ่งร้อยซีซีนะครับ จากถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ก็ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีใช่ไหมอันนี้ก็ หนึ่งจุดหก จี ก็ใหญ่ขึ้นมาแค่ ร้อยซีซีเท่านั้น แต่ว่า ประหยัดน้ำมันไม่ต่างกันนะครับผมแล้วก็ ความแรงเนี่ยก็แรงกว่าเครื่องเอ่อรถที่เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยซีซีอยู่แล้วเนาะนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะนะครับผมนี่ดูด้านหน้านะกระจังหน้าหล่อๆนะนะครับ ดูไฟนะ ไฟไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็มีไฟกลางวันนะครับ เป็นไฟลูกแก้วลุงเล็กๆนะครับผมนี่ไฟกลางวันนะนะครับแล้วไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับหล่อๆนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครบอกว่าไอ้แคมรี่นะครับใหญ่ไปนะครับ ก็ วีออสเล็กไปนะครับ ก็อัลติสเนี่ยจะเป็นตอบโจทย์เลยนะครับ จะอยู่กลางๆระหว่าง แคมรี่กับวีออสหรือว่าพวกยาริสเนาะนะครับอันนี้ก็จะอยู่กลางๆสายกลางนะครับผมราคาก็ เบากว่าแคมรี่นะครับ แล้วก็ แพงกว่าวีออสเล็กน้อยนะครับ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับผมอ่านะครับสวยๆนะ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะ เราหล่อดูเหลี่ยมสามด้านตัวรถนะ นะครับสวยๆนะครับเนี่ยรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ เราคัดรถมานะ เราเน้นหลักก็คือไม่มีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ไฟไหม้นะครับ ไม่มีนะไม้แท้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะนะครับ เป็นไม้แท้นะนะครับอ่าดูล้อกันนะครับล้อเนี่ย ได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กนะครับ เดิมโรงงานนะครับแม็กอลอยเดิมโรงงานนะครับผมดิสเบรกสี่ล้อนะนะครับยางเป็นหยองปี สองพันยี่สิบสาม นะ ขอบ สิบหก นะนะครับอ่าล้อแม็กขอบ สิบหก นะยางปี ยี่สิบสาม นะสวยๆนะแบบเนี้ยนะครับดิสเบรกได้สี่ล้อเลยนะนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตัวรถด้านข้างมุมตรงกันบ้างนะครับผม นะครับนี่นะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบเลยนะครับแลกเกอร์เงาเงาสวยๆนะสีบรอนซ์เงินนะเนี่ยดีนะครับตรงที่แบบว่าไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยนะครับผมอ่าฝุ่นเกาะเล็กๆน้อยๆเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมอ่าเนี่ยสวยๆนะฟิล์มกันสาดเราติดให้เรียบร้อยแล้วนะฟิล์มกันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะด้านหลังเห็นไหมเป็นดิสเบรกนะครับผมแล้วก็ เข้าไปดูภายในกันดีกว่านะครับผมนี่นะครับที่จะเปิดประตูนะครับเป็นสีโครเมียมนะ นะครับภายในเป็นยังไงมาดูกันนะครับภายในเนี่ยจะเป็นเน้นสีดำนะโทนสีดำนะครับเป็นเบาะหนังโทนสีดำที่สวยนะครับแบบนี้ นะเห็นไหม นะครับเบาะหนังโทนสีดำนะครับตรงที่ควรจะล้มก็ไม่ล้มนะเห็นไหมเต่งตึงอยู่นะครับอัลติสเนี่ยเป็น C segment ที่ให้แอร์ตอนหลังมานะนะครับมีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับผม โห ยังไม่มีใครเคยแกะเลยไงนะครับโครงสร้างนะครับบอกเลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม นะครับเนี่ย นี่อ่ะ ดูนะครับเม็ดอาร์คนะครับรอยหุ่นยนต์จากโรงงานรอยปั๊มจากโรงงานนะครับขึ้นรูปจากโรงงานต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนะไม่มีชนหนักนะ นะครับไม่มีชนหนักเดิมๆเลยนะครับเนี่ย นะครับแล้วนี่ไม่เคยมีใครถอดด้วยเนี่ยนะครับ ยังแข็งปังอยู่เลยนะครับตรงนี้ นะ นะครับดูน็อตต่างๆนะที่ประตูนะนะครับไม่เคยถอดนะ สวยๆนะสภาพเดิมมากๆนะครับผม อ่าแล้วก็ประตูเนี่ยเป็นสีดำนะเป็นสีดำเป็นโทนดำเลยภายในเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับผมตรงนี้ก็เป็นบุนุ่ม soft touch นะ นะครับ กระจกไฟฟ้าแล้วก็ตรงนี้ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับกระจกเดิมโรงงานทุกบานนะ กระจกเนี่ยเดิมโรงงานทุกบานนะครับผมทุกบานเลยนะครับดูเหลี่ยมสันตัวรถนะคมกริบเลย นะครับไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคันนี้นะครับแม้กระทั่งรอยลักยิ้มก็ไม่มี นะครับเนี่ย มุมตรงด้านหลังนะเดี๋ยวพาไปดูมุมตรงด้านหลังกันบ้างนะครับไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับผมมีให้นะ คันนี้เนื่องจากเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับไม่ได้มีกล้องมองหลังให้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้เป็นของแถมนะบอกผมได้นะ ผมติดตั้งเพิ่มให้นะครับผมจอ Android เงี้ยไม่มี จอไว้ดูจอกลางใช่ไหมก็เดี๋ยวผมติดตั้งให้นะครับที่สวยนะ มาดูภายในห้องเก็บของกันหน่อยนะครับว่า ไอ้มันเป็นยังไงนะครับ อ่า นะครับกว้างขวางแหละอันเนี้ยได้กว้างขวางเลย นะครับเห็นไหม มันไม่ close up นะครับด้วยแสงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเนี่ย เห็นไหม กว้างขวางนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเข้าไปลึกนะครับเราสามารถใส่ เอ่อถุงกอล์ฟนะครับวางแบบแนวขวางได้เลยนะครับวางแนวขวางได้เลยนะครับผมแบบนี้นะ ด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีชนหนักนะ นะครับเนี่ยดูเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับผม เดิมๆนะครับเนี่ยไม่มีถอดนะ นะครับไม่ได้ถอดมานะ ดูได้หมดนะครับคานเดิมๆนะครับเนี่ย นะเห็นไหม รอยปั๊มจากโรงงานทั้งนั้นเลยนะครับรอยหุ่นยนต์จากโรงงานนะครับสีเดิมๆนะครับ หัวน็อตนะครับไม่เคยถอดนะนะครับสวยๆเลย นะ นะ นะครับดูเรียมสันอีกฝั่งหนึ่งกันบ้าง นะครับนี่ว่าสวยมากๆนะครับผมอ่า ยางได้เป็นปีสองพันยี่สิบสามแล้วนะยางใหม่นะครับดิสเบรกสี่ล้อล้อขอบสิบหกเนาะ นะครับในเรียมสันตัวรถอีกฝั่งหนึ่งนะเห็นไหม ดูแลกเกอร์เงาวับเลยนะนะครับนี่ขนาดแสงเราไม่ค่อยสวยนะเราขายที่ร่มเพราะแดดร้อนมากนะครับผมบอกเลย นะครับผมอ่าที่จับเปิดประตูประตูเป็น smart keyless นะ ที่จับเปิดประตูเป็น smart keyless นะครับเป็นโครเมียมเนาะ นะครับอ่ะประตูน่าจะอย่างที่ที่บอกไปแหละครับโทนสีดำนะครับผมเป็นบุนุ่ม soft touch นะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับเป็นออโต้ด้านคนขับระบบ central lock นะครับปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้หมดนะครับ ด้านหน้าก็เป็นโทนสีดำเหมือนกันเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับทรงสีดำแบบนี้นะเดินด้ายสีขาวนะเบาะก็ยังไม่ล้มนะนะครับยังเต่งตึงอยู่นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะแล้วก็เป็น multifunction ฝั่งซ้ายด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปในตัวรถกัน อ่า เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กุญแจเป็น push start นะ keyless start นะครับ อ่านะครับนี่ให้ดูลูกกุญแจหน่อยนะครับกุญแจเนี่ย
ไขความผิดทางอาญา
เป็น อ่า
ทางผู้ใหญ่บ้าน
กุญแจ smart keyless นะ
เขาก็จะใช้หลักการปกครอง
นะครับแบบนี้มีให้สองดอกนะนะครับเป็น keyless start นะครับผมอ่านี่เสียงวิทยุ
เออ แต่ถ้า จะให้ชัดเจนแล้วมันเป็นคดี
เดี๋ยวปิดเสียงวิทยุก่อน
ก็ต้อง
อ่าดังไปเนาะ นะครับหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้หน้าจอเรือนไมล์เนาะมีหน้าจอดิจิตอลตรงกลางนะครับเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นโล นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดผมแถมกล้องมองหลังผมก็จะแถมจอ Android ด้วยนะครับไว้รับกล้องมองหลังเนาะ นะครับตรงนี้หรือว่าคนบอกว่าอยากได้วิทยุแบบนี้ก็ได้นะครับผมจะ แถมกล้องมองหลังมาใส่ในนี่ให้นะครับกระจกมองหลังให้นะครับผมอ่าส่วนแอร์นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้เนาะนะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับสามารถปรับมาที่เกียร์ M ถ้าขับมาที่เกียร์ D เนี่ยก็คือขับแบบออโต้ธรรมดานะครับผมแล้วก็มาที่เกียร์ M เนี่ยสามารถ change เกียร์ได้นะครับเอ่อ สามารถ change เกียร์เพิ่มความสนุกสนานได้นะครับผม นะครับแล้วก็ระบบนี้นะครับการลื่นไถลมีให้เห็นไหม นะครับสวยๆเบาะทรงสปอร์ตเลยนะเนี่ยเห็นไหม นะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตทั้งซ้ายทั้งขวานะนะครับด้านนี้ก็จะเป็นบุนุ่ม soft touch ด้วยนะครับเป็น soft touch นะนะครับไม่ใช่พลาสติกขึ้นรูปเป็น soft touch ทั้งหมดนะ นะครับสวยๆเลยนะครับเนี่ย interior ออกมาแล้วสวยมากนะครับมีเส้นไล่ฝ้าข้างล่างนี่ตรงนี้จะเป็น เอ่อ ดำ piano black นะครับ piano black สี piano black แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมเป็นเซลล์เส้นโครเมียมแต่ไม่ใช่โครเมียมแบบเงาเวอร์นะเพราะโครเมียมเงาเงาเวอร์มันไม่สมควรเป็นตรงนี้เพราะว่าเรามันโดนแดดอ่ะมัน มันแทงตาคนขับนะครับมันไม่ดีเอาเป็นโครเมียมแบบขุ่นๆนิดนึงนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ หน้าจอแบบลอยตัวนะถ้าใครขอเป็นจอ Android เนี่ยผมติดให้แล้วก็แบบได้เป็นหน้าจอแบบลอยตัวเลยสวยมากๆนะครับผมอ่ะโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูทางฝั่งของห้องเครื่องมาดีกว่านะครับว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หรือว่า หนึ่งจุดหก จี นะนะครับผมประหยัดน้ำมันแล้วก็สมรรถนะเนี่ย ดีกว่ารถที่เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ซึ่งเป็นรถส่วนใหญ่ที่คนใช้กันเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อัตราเร่งดีกว่านะครับสมรรถนะเยอะกว่าแต่ว่าประหยัดน้ำมันไล่ๆกันนะครับเพราะ เอ่อซีซีไม่ได้ต่างกันมากเนาะนะครับผมนะครับหัวน็อตต่างๆเดิมๆนะไม่เคยถอดนะครับผมคานเดิมๆนะนะครับโช้คเดิมๆไม่มีสนิมนะครับรอยปั๊มจากโรงงานอันนี้รอยกาวจากโรงงานนะไม่ใช่รอยแบบนั่นทำใหม่นะเนี่ยรอยกาวจากโรงงานนะครับคานเดิมๆครับลูกค้าคานเดิมๆนะครับด้านข้างด้านหน้านะครับผม เดิมๆหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งสองฝั่งเนาะ นะครับเนี่ยเดิมๆนะครับกล่อง อี ซี ยู นะอยู่ตรงนี้นะครับกล่องฟิวนะครับผมแบตเตอรี่ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับเครื่องยนต์เนี่ยนะครับทุกคนได้เห็นเลยนะเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นแบบ แห้งๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับจุดแต้มเม็ดอาร์คโรงงานหมดเลยนะครับผมที่สวยนะครับ ฝากระโปรงสีเดิมๆนะนะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับมอกก็อยู่นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็แผ่นเก็บเสียงกันความร้อนเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สวยมากๆเลยนะครับอาจจะมีฝุ่นนิดนึงเดี๋ยววันรับรถยังไงถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยวันรับรถเดี๋ยวก็จัดการให้สะอาดเลยรับรองว่าเหมือนใหม่เลยนะครับตรงนี้โดยรวม ห้องเครื่องนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับผมสวยเลยนะครับเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ที่บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับผมใครดูรีวิวไปแล้วแล้วสนใจนะครับ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้นะครับ อ่าป้ายแดงน่าจะอยู่ประมาณ แปดแสน เกือบ เก้าแสน นะประมาณนี้นะตัว หนึ่งจุด หก จี นะครับผมตอนนี้ราคาเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้ารับไปได้เลยนะครับส่วนเรื่องของแถมที่ผมจะแถมให้นะครับผมหนึ่งแหละคือพรมนะครับพรม diamond cut ไหมเอามาพรม diamond cut ไปเลยนะสวยๆหรูๆนะครับแล้วก็จอ Android นะครับแล้วก็มองหลังอันนี้คือของแถมที่ผมจะให้นะถ้าใครสนใจซื้อสดนะเซลนัทนะครับเหมือนเดิมนะครับเซลนัทจะไม่เก็บ แวต นะสำหรับการซื้อสดนะนะครับแล้วก็ นะครับการออกรถกับเซลนัทนะนะครับใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับคนจากจัดไฟแนนซ์เนาะไฟแนนซ์ก็ผมก็ไม่เก็บค่าดำเนินการอีกเหมือนกันนะนะครับซื้อกับคนอื่นยังไงคุณต้องโดนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดซื้อสดคุณโดนแวตแน่นอน ถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์คุณโดนค่าดำเนินการแน่นอนแต่เซลนัทไม่เก็บนะเอาไปเลยแบบนี้นะครับ นะครับไม่ต้องเอาไปจบที่ราคาตัวรถไปเลยนะครับแค่นี้นะครับจบจบไปเลยแล้วก็ของแถมต่างหากนะครับผมให้ของแถมหน้าจอ Android นะครับพรม diamond cut กล้องมองหลังอันนี้ที่ผมแถมให้นะนะครับบัตรประชาชนใบเดียวนะถ้าคุณมีเครดิตดีคุณมารับรถได้เลยไม่ต้องยื่นเอกสารให้ยุ่งยากมากความนะบัตรประชาชนใบเดียวมารับรถจากผมไปได้เลยนะครับผมอ่ะใครสนใจออกรถกับเซลนัทโทรหาเซลนัทได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า หก สอง สอง เก้า เจ็ด เซลนัทยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมโทรมาได้ตลอดนะครับผมก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมหรือใครอยาก จะให้ผมถ่ายส่วนไหนให้ดูนะครับผมถ่ายตกหล่นไปก็โทรเข้ามาส่วนตัวผมถ่ายคลิปให้ดูส่วนตัวได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ